เขาไม่เคยมาฟังธรรมอาจารย์เขาเห็นเพียงแต่รูปลักษณ์ภายนอก
คือเขาไม่เข้าใจด้วยว่านี่คือธรรมะ
นั่นแหละ
นี่ที่กำลังสอนให้เห็นตัวเอง ไม่ได้หลงเข้าไปแบบงมงาย เราจะต้องเห็นตัวเองก่อนว่าเราหลงอะไร รู้ไหม เพราะเมื่อก่อนเธอก็ไปปฏิบัติมาเยอะเพราะความเชื่อใช่ไหมมันไม่มีทางเลือกใช่ไหม พอเรามีความทุกข์เราก็ต้องมองหา ผู้นำแสงสว่างแต่เราถูกพราหมณ์ ฤาษีโยคีเข้ามาครอบงำหมดเลยนะแล้วก็อ้างว่านี่คือศาสนาพุทธ สร้างความเชื่อให้เราถ้าใครไม่อยู่ในศาสนาไม่ถือศีลกินเจกลายเป็นคนบาป เป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่มีศาสนาตกนรกหมกไหมเขารู้ได้ไงอ่ะ พุทธเจ้าสอนสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วอยู่ที่ตัวเพราะพุทธเจ้าท่านสอนชี้ตรงอย่างเงี้ยเพื่อให้ดับอุปาทาน ภายในความยึดมั่นถือมั่นถ้าเราไม่เห็นแก่นแท้ของมันเนี่ยเราหลงหมดแหละมันมีความเชื่ออยู่ แล้วก็พยายามเป็นคนดี พยายามที่จะไม่โกรธ ผมถามว่า มันมีคนอีกสัก ผมอยากเจอพระอรหันต์นะที่ไม่โกรธอ่ะ ผมจะถีบแม่งหน้าหงายอ่ะห้ามโกรธนะ ยกมือไหว้ก่อนสาธุอย่าโกรธผมนะ ถีบหน้าหงายเนี่ยดูสิเขาจะไม่ยินดีร้ายไหม ก็ พวกนี้มักอ้างตัวว่าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่โกรธไม่ยินดียินร้าย ถูกไหม แล้วก็ทำอาหารแล้วแม่งใส่น้ำปลาเยอะๆให้เค็มๆกินเข้าไปอาหารดีๆแล้วก็ตั้งไว้ล่อไว้อย่างเงี้ย โธ่อาชีพนักบวชถึงรวยไง เอาบุญเอานรกสวรรค์ไปยัดให้คนก็ได้แล้วเราเนี่ยที่ถูกกลืนกินถูกหล่อหลอมมาให้งมงายให้เชื่อ นะฮะ ผมก็เชื่อผมก็เป็นคนแบบนั้นมาผมถูกพ่อแม่ถูกสังคมบอกว่าเนี่ยไปเรียนหนังสือสมัยก่อนเขาก็พาไปวัดมีวิชา จันทร์ถึงศุกร์มันจะมีวิชาหนึ่งที่ไปพุทธศาสนาก็บอกเขาก็ไปบอกว่าพระเจ้านั่นเนี่ยสวรรค์มีเทวดานู่นนี่นั่น ซึ่งเราถูกหล่อหลอมมาอย่างนั้นจริงๆ สวรรค์ แทนที่สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันมีเหตุปัจจัยมันถึงเกิด สมมุติเราคิดชั่วเนี่ย มาแล้วนรก ถ้าเราทำมันนะเขาเรียกว่ามโนกรรม เมื่อเราคิดขึ้นมา แล้วทำมันเป็น กายกรรมวจีกรรม ลงมือพูด นะฮะอันดับแรกมันจะต้องปรุงแต่งขึ้นมาก่อน เรายังไม่เห็นความคิดชั่วของตัวเองหรือเห็นความคิดดีเนี่ย นะฮะอย่า ไปบอกว่าเป็นแก่นคำสอนพระเจ้า ซึ่งทุกคนมีหมดสมบูรณ์หมดเลย แต่มันมีอุปทานอยู่ มันมีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่ที่เราถูกสอนมาสารพัดอะ ฝังรากลึกอยู่ แต่มันไม่มีที่อยู่อาศัยนะไอ้ความเชื่อแบบนี้นะ แต่เวลามันกระทบผัสสะเนี่ย นะฮะไม่ว่าพอใจหรือไม่มันจะเกิดความเป็นตัวตนของเราขึ้นมาทันทีเลยถูกไหม แล้วเราจะทำยังไงกับมัน คุณนิดเธอทำไงกับมัน
เหมือนหนูฟังอาจารย์เมื่อคืน
ก็ไม่
หนูฟังอาจารย์เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
เสียงมันยังไม่ได้ยิน
แล้วเหมือนกับว่าแบบ คือเหมือนอาจารย์ชี้ให้เห็นว่าเราอ่ะมันมีความปกติอยู่แล้วแต่มันมีตัวหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ปกติแล้วเราก็จะอยู่กับความไม่ปกติอันนั้นอะ
ถูก มาตลอด
มาตลอด
ทั้งชีวิตกลืนกินอยู่ตรงนั้นมาตลอด แล้วเราไอ้ตัวไม่ปกติเดี๋ยวนี้
ตัวไม่ปกติอะมันจะคุมเราอยู่ตลอดแล้วก็ทำให้เราเป็นเหมือนที่มันอยากให้เราเป็นอะค่ะ
ใช่ ใช่
แต่ความปกติก็เหมือนที่อาจารย์ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยนะธรรมดาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความปกติ
แล้วเราจะได้เห็นตัวไม่ปกติแล้วกำจัดมันเสียนั่นแหละคืออุปทานเอาวิชาเลย
ค่ะ ตัวไม่ปกติอะมันจะทำให้เราทุกข์ก็ได้มันเป็นได้ทุกอย่างค่ะ
มันจะไปพยายามยึดดียึดไม่ดีพยายามวิเคราะห์ไปหมดไอ้ตัวไม่ปกติ
ก็เป็นก็ตัวนี้หมดเลย
แล้วก็อาจารย์ชี้ให้เกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือพุทธะตัวปกติเนี่ยเรามีทุกคนนะ แต่ไอ้ตัวไม่ปกติเนี่ย มันถูกกลืนกินมาตั้งแต่นั้นแล้วมันถูกสร้างความเชื่อมาตลอดเอามานี่สิ แป๊บนึง มันมาโฆษณาบ้าบออะไรไม่รู้เนี่ย ตราบใดที่เรา ยังไม่พ้นจากเนี่ยมันก็จะมีอุปทานอยู่ตลอด นะฮะมันยังต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วต้องไปชดใช้ในสิ่งที่ลวงหลอกเขามานะฮะสิ่งไหนที่เราจะไม่ต้องชดใช้คือเราทำมาหากินสุจริต เนี่ย นะฮะ
เดินตามมรรคใช่ไหมคะ
มันก็เป็นมรรคอยู่แล้วเนี่ยความปกติเนี่ยมันเป็นมรรคนะ แต่ไอตัวไม่ปกติเนี่ยมันจะอยู่นอกมรรค เขาเรียกว่าอุปาทาน ซึ่งมันเป็นอวิชชาตัณหาหรืออุปทานอยู่ในนั้นหมดเลยจิตมโนวิญญาณเป็นตัวตนของเรา แล้วตัวปกติเนี่ยมันมีตัวตนไหม
ไม่มีค่ะ เป็น
มันไม่ได้มีตัวตนแต่ไอตัวไม่ปกติมันจะปรากฏขึ้นมาเวลามีผัสสะเวลากระทบพอใจไม่พอใจมันจะกลายบีบคั้น
แล้วเราก็จะอยู่กับตัวนั้นส่วนมากเลย
ก็เรายังไม่เห็นมันไง
มันเหมือนมันอยู่ด้วยกันตลอดเลย
ถ้าเรามีปัญญาเป็นพุทธเมามัน เหมือนน้ำค้างบนใบบัว
ค่ะ
เหมือนน้ำกับน้ำมันนะ ถ้าเราแยกมันออกด้วยปัญญานะ มันก็จะเห็นการทำงานของมันมันก็คนละส่วนไง ตัวนั้นมันจะเกิดเพราะผัสสะ เวลากระทบเพราะมันทำงานอยู่ตลอดไงไอ้ตัวปกติมันก็ทำงานอยู่ตลอดของมันแต่ไอ้ตัวไม่ปกติมันก็จะคอยควบคุมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
มันอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบทำให้เราทุกข์ก็ได้สุขก็ได้นั่นเป็นนี่
คือมันต้องมีเหตุปัจจัยก่อนไงแต่เราต้องเห็นเหตุปัจจัยว่าแต่ละขณะปัจจัยคืออาจารย์ชี้เห็น
ค่ะ
ให้เกิดปัญญาพุทธะ ไอ้ตัวไม่ปกติมันจะรู้สึกเป็นตัวตนของมันอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นการจะทำลายสิ่งเหล่านี้มันจะต้องมีปัญญา คือการเห็น ไม่ใช่เข้าไปเรียนรู้อะไรมันเป็นของมันหมดเลยนะไอ้ตัวที่เรียนรู้เนี่ยมันดีใจยิ้มของมัน นั่นแหละมันยิ้มได้มันก็ร้องไห้ได้อะเวลามันไม่สมหวัง อาจารย์กำลังจะแยกสิ่งนั้นออกไป สิ่งที่มันควบคุมเรา เพราะส่วนที่มันปกติยังไงก็ตาย มันแค่กินอิ่มพอแค่เนี้ยมันไม่ได้เกินนี้หรอก มันไม่ได้มีความโกรธความโลภความหลงที่เป็นตัวตนนะไอตัวปกติแต่ไอตัวไม่ปกติมันจะเหมือนเงาอะเข้ามาแทรกตรงเนี้ย
มันก็จะมีตัว
แล้วบีบคั้น
ตัวตนบีบคั้น
ตนขึ้นมาเลย
นั่นแหละ เพราะเธอไปปฏิบัติมาเยอะ กี่ปีถาม
ก็ประมาณตั้งแต่เด็กค่ะชอบมาทางนี้เลย
มันเป็นของเดิมเธอ
นาน
เป็น
ตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้ว
สิบปีแล้วหนูนะตั้งแต่ชอบปฏิบัติตั้งแต่18ตอนนี้หนู31แล้วค่ะ
ก็13 ปี เข้าวัดฟังธรรม
ก็เข้า ใช่ค่ะ
ไปฝึกมาหมดสติสตางค์แต่ไอสติที่มีอยู่ตอนที่มันกินข้าวอิ่มน้ำเนี่ยไม่พอ
ไม่เคยรู้มารู้ตอนที่แบบอาจารย์ชี้ไอฟังคลิปอาจารย์นะคะ อาจารย์ว่าเออมันมีอยู่แล้วก็เลยแบบอ๋อก็เลยมารู้ว่าเออมันมีอยู่แล้ว
ก็เราเป็นความเป็นธรรมชาติแต่เราถูกสอนว่าต้องไปฝึก
ค่ะ
ถูกสอนให้เชื่อแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะไปเป็น ไปเดินตามเขาอะไปรับใช้เขาอะ นึกออกไหมฮะต้องไปทำบุญกับเขาไปดูแลเขาเขาก็ เอาบุญเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ทำบุญ อย่าแตะฉันนะบาป เธอต้องดูแลฉัน
เราจะเชื่อแต่เรื่องแบบนี้ค่ะแต่ก่อนนะจะเชื่อแต่เรื่องแบบนี้แหละ
เออ
เออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวทำแบบนี้นะเดี๋ยวบาปนะอะไรเงี้ยก็จะมีแต่ความเชื่อเรื่องแบบนี้
เธอจะมีความเชื่อแบบนั้น
ถ้ายิ่งไปลึกก็จะยิ่งแบบมีความเชื่อ
ดีนะว่าเธอไปขุกอยู่ตรงนั้นมานานแล้วพอมาฟังอาจารย์มันทิ้งได้ทิ้งของเดิมได้
ทิ้งของเดิมได้ว่าที่จริงก็ไปเห็นรู้ในตัวรู้ที่อยู่ในเนี่ยค่ะแต่ว่ามันทิ้งได้มันยังไม่ได้เข้าไปลึก ยังไม่ได้ปฏิบัติเคร่งจนเข้าฌานอะไรแบบมันเขา
ถ้าตัวนี้มันมีพลังนะอุปทานตัวเนี้ย มันเป็นมีพลังนะมันจะไม่ยอมง่ายๆมันจะทิ้งไม่ได้ ไอ้ตัวกิเลสเลยตัวเนี้ย ตัวไม่ปกตินั่นแหละมันจะแสวงหา ตัวนั้นแหละที่มันแสวงหา นะฮะมันคือตัวไม่ปกติแล้วตัวนี้บางทีแสวงหาทางโลกก็เหมือนกัน พอมันไม่สมใจอยากมันก็เป็นทุกข์ พอมันสมใจอยากมันก็เป็นสุข ตัวเนี้ย แต่อันนี้มันก็เดินของมันอย่างเงี้ย
ปกติ
ปกติ เราพลิกออกมาไม่ได้เกิดญาณขึ้นมาไม่ได้ไง เรามีแต่ไปเรียนรู้ไปถูกสอนให้เชื่อว่าเนี่ย มีคนฉลาดเดี๋ยวนี้ฉลาดแบบโง่ๆซึ่งเอาคำพูดของอาจารย์ไปพูด
เยอะ
ก๊อปปี้
ใช่เพื่อจะให้คนศรัทธาในตัวเองคิดว่าตัวเองอะรู้จริงๆอาจารย์มึงหลงไอ้สิ่งที่
ตอนแรกอะหนู รู้จักอาจารย์วิทย์กับพี่ใหม่ใช่ไหมคะหนูก็เลยดู พอหนูดูแล้วหนูก็แบบหนูก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆหนูก็คิดว่าอาจารย์นี่แหละคือแบบใช่แล้วคือแบบเรารู้สึกว่าแบบ คือที่สุดแล้วยังไงก็ต้องไปหาอาจารย์เนี่ยค่ะทีนี้มีคลิปคนอื่นขึ้นมาหนูก็ฟังฟังแต่ว่า มันยังไม่ใช่อะค่ะ แต่ก็พูดเหมือนกันนะคะ
เอามันไม่พูดเหมือนกันเนี่ยแหละมันไหลออกไปจากอาจารย์หมดแหละพวกนี้มันครอบของอาจารย์หมดเลย
แต่มัน พูดเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ยังไงก็เหมือน ไม่ใช่สำหรับเรา
ก็มันมีตัวตนเนาะตรงนั้นน่ะอาจารย์ไม่ได้มีอาจารย์พูดไปแบบสไตล์สบายๆพูดแบบเหมือนคนปกติอ่ะ ไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์ไม่ต้องสร้าง story เหมือนเขาไงพวกนั้นมันพูดเหมือนอาจารย์แต่มันมี story มันสร้างภาพ อาจารย์สร้างภาพที่ไหนบางทีอาจารย์ดื่มเนี่ยตอนเนี้ย
เขาหมดตัวตนหรือยังคะคนที่ก๊อป
แก้ว มันจะทำลายอุปทานยังไม่ได้มันจะไปหมดได้ยังไงอ่ะ มันจะหมดตัวตนได้เมื่อมันมากราบอาจารย์ แล้วก็ปฏิญาณตนเป็นศิษย์แล้วขอเผยแพร่ธรรมส่วนนี้แต่ว่าที่สุดต้องมาหาอาจารย์เหมือนสมัยพุทธกาล สารีบุตรโมคคัลลานะนี่ พอเขาหมดหลงแล้วใช่ไหมเขาก็น้อมนำเอาคำที่พุทธเจ้าพูดเหมือนอาจารย์เนี่ยที่ทุกวันเนี่ยมันไม่ศรัทธาอาจารย์แต่มันเอาคำพูดของอาจารย์ไปไงมันแล้วมันก็ยกตนว่ามันเป็นอาจารย์ซะเอง สารีบุตรโมคคัลลานะนี่เขาเอาคำสอนของพระเจ้าไปเผยแพร่ไปพูดพอใครสนใจแล้วเขาก็แนะนำให้มาหาพุทธเจ้าพุทธเจ้าเท่านั้นจะเห็นวงจรทั้งหมด
ก่อนที่จะเห็นอาจารย์นะหนูก็ไปฟังพุทธวจนะ ก็คิดว่า มันลึกซึ้งเหมือนแบบอันนี้ก็เหมือนลึกซึ้งที่สุดเท่าที่เคยฟังธรรมพระอรหันต์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
ของอะไร
ดีแล้วพุทธวจนะ
อ๋อ
แต่พอมาฟังอาจารย์วิทย์แล้วก็คิดว่าแบบพุทธวจนะยังไม่สุดหนูคิดว่าอาจารย์วิทย์คือสุดแล้ว
ก็เขาเอาอันนั้นมายึดเนาะอาจารย์ไม่ได้ให้ยึดอาจารย์พูดไปแบบสบายๆเนี่ยทำไมจะต้องมี บาลีจะต้องเน้นพระไตรปิฎกนะก็ทุกอย่างมันก็อยู่กับเราอะ พระไตรปิฎกก็มนุษย์เขียนขึ้นไหม เขียนมาจากไหน ความจำไหม
น่าจะแบบเป็นความคิดความจำ
ก็ปรุงแต่งแล้วเที่ยงไหมล่ะ
พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างนี้
ก็แสดงว่าไปยึดอะดิ แล้วเชื่อว่าไอ้สิ่งที่พระเจ้าบอกว่าฉันเนี่ยเชื่อว่ามีฉันจริงๆไปยึดเอาคำว่าฉันแล้วก็ไปใส่ชอชิงไม่หันอากาศนอนหนูนี่นะ ก็พระเจ้าท่านสอนมาเอ้ยมันไม่เที่ยง ไอ้ที่เขียนขึ้นมามันเกิดทีหลังอ่ะตอนแรกเกิดมามีชื่อไหม ไม่มีนี่หว่า อ๋อถ้าเธอไม่มีชื่อแล้วเธอใช้ชีวิตมีคนจะเรียกเธอว่าไงเธอจะตอบเขาว่ายังไงโหแม่งปัญหาใหญ่เลยนะ กูจะตอบยังไงว่าไม่มีชื่ออ่ะ เธอก็ มันเหมือนคนเป็นใบ้อ่ะ
ใช่ไม่มี
เราก็ นึกออกไหมเขาถามเธอชื่ออะไรโหแล้วกูจะตอบยังไงเนี่ย เพราะเราไม่เคยจำมีความจำตรงนี้ขึ้นมาเลยอ่ะว่าชื่ออะไรอ่ะ เราจะตอบมันใช้ชีวิตลำบากเลย
ก็เลยต้องสมมุติ
ไม่มีเพื่อน สมมุติไปเล่นกับเพื่อนมึงชื่ออะไรวะ
สื่อสารกันไม่ได้
ไอ้นั่น
โอ้ตายหมดเลยคำพูดอื่นไม่ต้องพูดถึง แค่มึงชื่ออะไรเนี่ย คือมันเด็กมันไปเล่นด้วยกันใช่ไหมพอนี่แม่ไม่เคยตั้งชื่อให้ แม่มีแต่ทำอย่างเงี้ย คือพอไม่มีชื่อมันจะพูดยังไงอ่ะ มันจะต้องเอาชื่อไอ้ หนูไอ้กบมานี่อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องเรียก แล้วชื่อเรามันมาปรากฏเลยนะ นี่คือความจริงนะ นี่คือธรรมะนะ ความปกติของเราเนี่ยคือธรรมะที่เราถูกสอนมาเรามีปัญญามาหมดแล้วแต่คนโง่มันสอนให้เราไม่มีปัญญาให้เราหลงสร้างสัญญาสร้างอุปทานครอบอีก ผมถามว่าความปกติของชีวิตเนี่ยคุณต้องไป คุณทำงานทำการอยู่คุณต้องไปขอใครกินไหม ถูกไหม ดีชั่วเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ย แล้วคุณจะทำมันไหนถ้าดีกับชั่ว
ก็ต้องทำดี
เพราะเรารู้ผลของมันอยู่แล้วถ้าทำชั่วผลของมันก็ไม่ดีไงทำดีผลของมันก็ดีไง ตามเหตุปัจจัยไง ทำไมเราต้องให้คนมานั่งอบรมเราว่าจะต้องยึดมั่นถือมั่นในความดีและความชั่ว ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีมันไม่ได้เที่ยงตลอดอ่ะ เหมือนการสติเนี่ยมันก็มีอยู่ตลอดมันระลึกได้ของมันอยู่แล้ว อาจารย์ก็แม่งหลงอยู่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะแม่งแต่ไม่มีโอกาสที่ไปฝึกไง ไม่ต้องฝึกสติคอยรู้ตัวคอยทำอะไรไปอย่างเงี้ยเอาไอ้บ้าแล้วกูชีวิตกูจะอยู่แบบนี้เหรอวะ แล้วกูพอรู้อย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้อย่างอื่นมันก็ลำบากในการดำเนินชีวิต คอยรักษาตัวเองคอยรักษาตัวตนอยู่อย่างนั้นน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่ารักษาตัวตนมโน รักษาตัวปกไม่ปกติ อย่าทำให้มันปกติ
ไม่ปกติอ่ะมันบีบคั้นคอยแบบตลอดเลย
ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละ
มันก็เป็น
แล้วหลังจากฟังอาจารย์มา มันคลายของความเชื่อ
ของตัวเองออก
แต่ก็ยังไม่นั่นใช่ไหม
ค่ะ
มันยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ตอนนี้เริ่มเห็นยัง
ยังค่ะ
จริงอ่ะ เธอไม่เห็นอะไรที่เธออยากเห็น ที่เธอว่าเธอยังไม่เห็นเธอยังไม่เห็นเลย
ก็ ไม่ทราบนะ
เธอเห็นหรือยัง ที่เธอบอกว่าไม่ทราบ
ไม่เห็นค่ะ
เอาไม่เห็นเธอเองพูดเลย
อ๋อเห็นค่ะ
ดับไปเลย เนี่ยเห็นตัวเองขาดไหม
ค่ะ
นี่ไง แล้วเธออยากเห็นอะไรยังไม่เห็นอะไร เอาตัวเองหัวเราะไม่เห็นแล้วไม่รู้ตัวธรรมชาติเลยว่าตัวเองหัวเราะ
อ๋ออันนี้เห็น
นี่แหละสติมันอยู่ตรงนี้นี่ความปกติ
จบเลยใช่ไหม
ปิดเลย